ช่วงนี้คนติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับใครที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนซีซั่นนี้ก็ไม่รอดครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลยออกมาให้คำแนะนำว่าคนไทยควรเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยต้อง4เข็มนะครับสาเหตุเป็นเพราะจากข้อมูลของเขาพบว่าคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว4เข็มไม่มีใครเสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียวครับแล้วการติดเชื้อในช่วงนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้มีอาการรุนแรงมีบ้างครับที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเฉลี่ยวันหนึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ700คนด้วยกันแล้วการติดเชื้อเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ไม่ได้กระจายแบบทุกจังหวัดนะครับจะไปกระจุกกันอยู่ในบางพื้นที่อย่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลจังหวัดท่องเที่ยวชลบุรีเชียงใหม่ครับแล้วทีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังมีการกระจายวัคซีนลงไปยังชุมชนต่างๆผ่านทางรพสต.ครับแล้วเขาบอกด้วยว่าใครที่ฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายมานานเกิน 3-4 เดือนขอให้เข้ารับการฉีดวัคซีนเพิ่มเติมด้วยนะครับโดยศูนย์จีโนมทางการแพทย์คาดการเอาไว้ครับว่าในช่วงต้นปี 66 ทั่วโลกมีโอกาสจะได้เห็นโอมิครอนรุ่นที่ 3 แล้วครับโดยจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนของ BA.5 ส่วนในประเทศไทยครับณขณะนี้สายพันธุ์ที่กำลังมาแรงคือ BA.2.75 ที่คาดว่าในอนาคตก็จะแซงคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ที่เป็น BA.4 และ BA.5 ไปทีนี้เป้าหมายของบรรดาไวรัสเหล่านี้ที่มีการกลายพันธุ์มันกลายพันธุ์เพื่ออะไรรวมถึงมีผลอย่างไรไปฟังคำตอบกันดูครับจากอาจารย์วสันต์จันทราทิตย์หัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์ให้สัมภาษณ์เอาไว้กับผมในรายการคนชนข่าวทาง TNN ช่อง 16 นะครับ
มันเกิดจากนี้ครับก็คือว่าเขา ค่อนข้างจะชอบมนุษย์มากแล้วนะครับ หมายถึงว่าปกติเนี่ยไวรัสที่ไม่ชอบมนุษย์นี่มีนะฮะเช่นไวรัสฝีดาษลิงอย่างเงี้ยครับเขาไม่เคยชอบเรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยเขาจะระบาดอยู่ในสัตว์ประเภทอื่นฮะพอเขาหลุดเข้ามาในมนุษย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า host ที่ไม่ถูกต้องก็จะค่อย fade ไปแต่ว่าในกรณีของโคโรนาสายพันธุ์ 2019 เนี่ยชอบเราฮะ
ครับ
มีการพัฒนากันต่อเนื่องและประสงค์ที่จะ move on กับเราไปเรื่อยๆครับ
อยากจะอยู่กับเราไปนานๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเขากลายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยก็เป็น RNA ไวรัสซึ่ง เวลาสร้างลูกหลานแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือน พ่อแม่เท่าไหร่
ครับ
จากนั้นแล้วธรรมชาติจะมาคัดกรองเอาตัวที่ แข็งแรงเนี่ยเจริญขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกันละอาจารย์ครับ BA.2.75 ที่กำลังมาแรงณขณะนี้กับ BA.5 หรือแม้กระทั่งเดลต้าในอดีตมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปในเรื่องของคุณสมบัติของเขาบ้างไหมครับ
มีลักษณะของ หนามนะครับที่เขาจะเปลี่ยนแปลงไปทำให้เขาติดเชื้อได้ ว่องไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะที่ เรียกว่าการเจริญเติบโตเนี่ยเหนือกว่า BA.5 ครับ และก็เหนือกว่าเดลต้าด้วยตอนนี้เนี่ยขณะที่ตอนนี้ BA.5 ลดจำนวนลงเนี่ยเขาก็จะโดดเด่นขึ้นมาแล้วในประเทศไทยแล้วก็เป็น pattern แบบนี้ทั่วโลกเลยนะครับประเทศอื่นๆก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ก็คือพอ BA.4.5 ลดลงเนี่ยก็จะเห็นแล้ว BA.2.75 เนี่ยโผล่ขึ้นมาครับ
แล้วความรุนแรงของโรคล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ความรุนแรงของโรคเนี่ย ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่โดดเด่นหรือ ฉีกแนวไปจากโอไมครอนสายพันธุ์ดั้งเดิมฮะ
ครับ
ตอนนี้ที่ลักษณะที่พอจะแยกแยะได้เนี่ยเพราะว่าเรามีข้อมูลเป็นล้านๆ record เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะ BA.1 และ BA.2 BA.1 เนี่ย BA.1 BA.2 เนี่ยจะคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่พัทุทีหรือไข้หวัดนะครับมีอาการปวดหัวตัวร้อนมี น้ำมูกคัดจมูกอะไรเงี้ยฮะเพียงแต่ว่า BA.2 เนี่ยจะมีการหลากหลายมากกว่า BA.1 หน่อยหนึ่งส่วนบรรดาสายพันธุ์อุบัติใหม่ยิบยิบย่อยๆเนี่ย
ครับ
ยังเก็บ record ไม่พอที่จะบอกว่ามีอาการอะไรแต่โดยรวมความเนี่ยโอมิครอนเนี่ยจะติด ทางเดินหายใจส่วนบนซึ่งไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ไม่เหมือนสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือพวก อัลฟาเบต้าหรือว่าเดลต้านะครับ
ครับความสามารถในการหลบหลีกภูมิคุ้มกันแต่ละรูปแบบล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ถ้าในหลอดทดลองเนี่ยนะฮะพวกสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยครับจะหลีกเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ค่อนข้างดีครับคือเขาจะเจาะเลือด ของเรามาเนี่ยนะครับแล้วก็แอนติบอดีมาผสมกับไวรัสในหลอดทดลองและดูซิว่าสามารถจะจับกันได้ดีหรือไม่ครับก็ปรากฏว่าไวรัสตัวสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยสามารถจะหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันที่เรามีอยู่จากการ
ครับ
ฉีดวัคซีนนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe YouTube ช่อง MONAI Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆที่มีประโยชน์และอีกหนึ่งช่องทางกับ TikTok monai_y ฝากกดติดตามด้วยนะครับ